ตรงนี้ค่ะที่จอดรถรูปช้าง ยังจอดได้อยู่เนาะ
ครับผม ปิดสองทุ่ม
ร้านจอดรถรูปช้างนะคะ ซอยเป็นซอยสั้นๆนะคะ เป็นถนนยาวประมาณกิโลนิดๆ ตรงนี้คือร้านแรบบิทนะคะ ร้านขายเค้ก น่าทานมากเลยค่ะ ร้านนี้ Road of Cinnamon เป็น craft product นะคะ ร้านกู่หลงเปาค่ะ ซาลาเปาโบราณนะคะ คิวยาวมาก เราอยากมากินร้านนี้ค่ะ Sit in Soy ก่อนถึงร้านก็จะมีร้าน Vintage Second Hand นะคะ อันนี้ร้าน Sit in Soy มีเบียร์ด้วยนะคะ มีคราฟต์เบียร์นะคะ ที่เราสั่ง ชีสเค้กแล้วก็ dirty ขึ้นไปดูข้างบนนะคะ เขาบอกว่าเป็นแกลเลอรี่ สวยดีค่ะ แต่ข้างบนไม่มีแอร์นะคะ นั่งได้แต่ไม่มีแอร์
When we
ร้อน
make when we make love.
Sleep Like Cat ร้านกาแฟ แต่เหมือนมีดูดวงด้วยนะ
ห้ามอย่าอุ้มแมว
เอ่อ มีมุมถ่ายรูปน่ารักดีค่ะ ตึกนี้สวยดีค่ะ ข้างหน้าตึกเหลืองๆ ก็คืออะไรเป็นมัสยิดนะคะ
ตรงนี้
นี่ซอยเล็กซอยน้อย ก็มีตกแต่งน่ารักดีค่ะ
ด้าน
ข้างของร้านกูหลงเปานะคะ ก็เป็นภาพวาดของศิลปิน เป็นภาพของซาลาเปากับขนมไข่ คล้ายๆกับเขาจะบอกว่าเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมระหว่างคนจีนกับคนมุสลิมเป็นร้านโรงกลั่นหมู
ตรงนี้
อีกด้านหนึ่งเป็นร้านโรงกลั่นเนื้อ อันนี้ร้านช็อกโกแลตค่ะ ในซอยนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วงทรงวาดค่ะ ร้านนี้ขายเครื่องหอมนะคะ ถัดมาก็จะเป็นร้านออยสเตอร์ ขายของแต่งบ้าน